สวัสดีครับเราจะมารีวิวทำไมอ่ะ เราจะมารีวิว การสั่ง ต้นไม้ก็คือสั่ง กุหลาบออนไลน์ของเรานะฮะอันนี้คือเราใส่แมสนิดนึง ถอดแมสก็ได้น้องนุกก็มาทักทายเราด้วย นะครับ อันนี้คือเราสั่งจากสวนที่ชื่อว่าเกวลินวันนั้นนะ สั่งไปเมื่อวัน พฤหัส วันศุกร์ส่งแล้วก็วันเสาร์ถึงนะครับอันนี้คือเขาก็แพ็คมาแล้วว่าบอกว่าต้นไม้ตั้งขึ้น ส่ง EMS มานะฮะสวนเกวลินจากเชียงใหม่ นะฮะเป็นผู้ซึ่ง ตั้งชื่อเราจาก อาร์ตเป็นอาทิตย์ได้ก็ อาทิตย์ก็อาทิตย์นะครับมาจากแม่ริมนะฮะ วิธีการแพ็คของเขาก็จะ คือตามที่กล่องเนาะมันก็จะมีการแบบว่าให้มีช่องของต้นไม้นางก็เก๋ไก๋ตรงที่ว่าไงตรงที่ เขาทิ้งหัวลงแต่นางตั้งขึ้น ไม่ว่ากันแต่ขอสภาพดีๆแล้วกัน อันนี้คือเขาเขียนว่าตั้งขึ้นแล้วนะด้านนี้ด้านนี้โอเคมาเปิดดู ไปรษณีย์ไทยดูซิว่าไปรษณีย์ไทย จะ ดีเยี่ยมแค่ไหนนะครับ ปาดป๊าบ กรีดป๊าบ จะขอให้บาดมือนะ ถูกปะเนี่ย ฟันโลด ถึง ข้างล่างเลย นะ นะ โอเค เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ขอตัดตรงก้นนิดนึง ถึงตอนนี้เรายังไม่ได้คว่ำนะครับ แล้วเรามาลุ้นดูว่า เขาจะเป็นยังไงบ้างเปิดเอาไว้ โอเคเรา F ได้แค่2ต้น ใช้เท้า ดูไม่มีการศึกษา มา ดึงออกมา ดึงไม่ออกไง ดึงออกมา ดึงไม่ออกอ่ะ อ๋อ เขามีการผูกตรงนี้มาด้วย เป็นเชือกตรงนี้กันไม่ให้ล้ม ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ดีมากถ้าใครเห็นป่ะ คือนางใส่อย่างนี้ นางใส่เข้าไปก่อนแล้วก็นางก็ เอาเชือกพันเจาะรู ตัดเชือก หนึ่ง โอเค พอได้ นะครับ เอาต้นแรกออกมาก่อน โอ๊ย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  โอ๊ย ค่อนข้างทุลักทุเลนิดนึงในการ มา ต้นแรก ต้นแรกคือต้นที่ เป็น A40 กุหลาบเลื้อยสีขาว ตัดก่อน แกะถุงครับ ยังไม่แกะถุง เราแกะอันนี้ก่อน เพราะว่าเวลาที่มาถึงอ่ะมันต้อง เอามาฉีดน้ำล้างใบ เพราะว่ามันจะมีพวกเพลี้ยอะไรมาหรือเปล่า นี่คือสภาพ ของน้อง A40 เป็นกุหลาบเลื้อยสีขาวที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากขาย ต้นสูงแค่ไหน ถ้าเป็นตัวตอเนี่ย ประมาณสัก ฝ่ามือได้ ต้นสูงสัก หัวเข่าประมาณสัก70 เซน อันนี้ประมาณเมตรหนึ่ง มาในราคาอันนี้คือ300 บาท เนาะ คุ้มไม่คุ้ม ไม่รู้ นี่คือ1ต้น นะครับ ต้นที่2
แกปิดรั้วด้วยนะ
โอ้ยตกใจหมด ต้นที่2ฮะ
แกปิดรั้วด้วยนะ
เปิดผอบ นี่เป็นกุหลาบเลื้อยเหมือนกันเขาบอกว่าเป็น สีเหลือง ซึ่งมาในราคา200 บาท ตัวลำต้นน่าจะติดตามมาครับ สูงประมาณ ครึ่งมือเอง แล้วก็ลำต้นสูงประมาณ เมตรกว่า200 บาท ไม่มีดอกเลยอันนี้ เอาจริงๆคือถ้าจะเป็นรีวิวนะ เราว่าเราสามารถหาได้ในราคาที่ดีกว่านี้ จริงๆ ก็เดี๋ยวว่า เดี๋ยวเราจะไปหา ต้นกุหลาบที่สวยๆอันนี้มีใบมี หนอนชัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหากุหลาบที่สวยๆแล้วก็ขายเลยดีกว่า เนาะจากสวนลุงอาร์ต ให้กำลังใจกันด้วยนะครับถ้าเกิดจะขายแล้วก็ช่วย F ด้วยนะสวัสดีครับ